สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ คลิปนี้เปิดกันที่อ่างซับประดู่เนาะทุกคน บรรยากาศเย็นๆ แบบลมพัดเย็นดีเลยจ้ะทุกคน ขอเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งชิลสักวันหนึ่ง จากนั่งทำงานมาทั้งอาทิตย์เนาะ วันนี้ก็แดดร่มลมตกจ้ะทุกคน ก็เลยจะพาทุกคนมานี่แหละ มาเที่ยวเล่น มาหลังจากงานบอลลูนเขาเนาะ เพราะว่างานบอลลูนคนเยอะก็เลยไม่อยากมาจ้ะ ก็เลยมาวันนี้ ก็นี่แหละ บรรยากาศก็จะเป็นแบบลานกว้างๆ มีน้ำจ้ะ นี่ๆๆ ซื้อปลาหมึกย่าง ก็คือมีร้านขายของ มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ภาพวันนี้อาจจะเป็นไม่ถูกใจถูกตาใครหลายๆ คน อาจจะมีการดื่ม การดริงก์บ้างนิดๆ หน่อยๆ เนาะ ก็ถือซะว่ามันเป็นวันหยุดจ้ะ ก็ให้ฉันพักจักวันหนึ่ง ถึงฉันเหนื่อยมาหลายวันแล้วจ้ะทุกคน นี่ ก็จัดเต็มจ้ะ นี่ดูท่านั่งฉันด้วย ทุกคน อันนี้คลิปนี้ฉันน่ะไปซื้อไมค์มาแล้วเนาะ ฉันก็เอาไมค์ใหม่พากย์ ไม่รู้ว่าเสียงจะเป็นยังไง พวกแกก็ติชมให้ฉันแหน่เด้อ เพราะว่าลองจากคลิปเก่าๆ ที่พากย์แล้วเสียงมันเชิงแตกเนาะ ฉันก็เลยไปหาข้อมูลปรึกษาคนนั้นคนนี้ เขาบอกว่าให้ซื้อไมค์มาพากย์ ก็เลยเป็นนี่แหละจ้ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ฉันลองใช้ไมค์พากย์เนาะ ก็ถ้าดีไม่ดีเดี๋ยวจะมาบอกจะมาเล่าจ้ะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศฉันเลย โอ้ ซูมเข้าไป เบียร์วุ้นจ้ะ เบียร์วุ้น ซูมเข้าไป เด็ก <laughs> จะบอกว่าอะไร เด็กน้อยดูก็ควรพิจารณาเด้อ อันนี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแบบนี้ลงจ้ะ เพราะว่าจะเป็นรูปซะส่วนมากนะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาต 1 วันเนาะ ก็นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ จ้ะ แต่ว่าปีนี้อ่างซับประดู่น้ำลดลงหลายเลย ดูๆ น้ำเหลือน้อยมากเลยทุกคน จริงๆ แล้วฉันไม่มีคลิปให้พวกแกดูนั่นแหละ เรื่องของเรื่องที่ฉันเอาคลิปนี้มาพากย์ เพราะว่าอะไร 2-3 วันนี้ฉันไม่ได้ทำกับข้าวเลยจ้ะ ก็เลยไม่มีคลิปอะไรให้ดูมากมาย ก็เลยให้ดูคลิปนี้ไปก่อนนะ นู่นน่ะ บรรยากาศดีจ้ะทุกคน คือเด็กนงเด็กน้อยก็มาเล่นว่าวอะไรซาเซ ก็ใครอยากมาก็ลองมา ลองมาดูเด้อจ้ะ บรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยแหละ อันนี้ดูฟ้าสูง ฟ้าสีสวยมากเลยวันนี้ ขอชิลก่อนจักแป๊บเนาะ เดี๋ยวหลังจากวันแม่ก็ค่อยกลับมาทำงานเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องเอ๋ย สู้ไปเด้อเนาะ อันนี้ก็จะแค่นี้แหละจ้ะ แล้วก็จะละแล้ว นั่นๆๆ โอ้ย ลิ้น เป็นตาแซ่บเนาะ หวานเจี๊ยบเนาะ <laughs> โอเคทุกคน นี่แหละ พามาให้ดูนิดหน่อยๆ จ้าวันนี้ ไปแล้ว บ๊ายบาย